สวัสดีครับ ผมอรุณโรจน์ ทองโอนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้เทคนิค SPC นะครับ หรือย่อมาจาก Statistic Process Control นะครับ กับงานการจัดการพลังงานครับ วันนี้เสนอตอน การวิเคราะห์การถดถอยนะครับ หรือที่เรียกว่า Regresstion Analysis นะครับ ครับผม ซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ชัยยะแช่มช้อยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้สอนวิชาเหล่านี้ให้ผมตอนสมัยที่เรียนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านได้เขียนตำราการใช้เทคนิค SPC กับการจัดการพลังงานด้วยนะครับ ทุกท่าน สามารถหาซื้อเพื่อนำมา ประยุกต์ใช้งานได้ในโรงงานของท่านนะครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาดู overview นะครับ โรงงานทุกโรงงานนะครับ นี่คือผมยกตัวอย่างโรงงานโรงงานหนึ่งนะครับ ใน 1 ปีนะครับ แน่นอนนะครับ มีผลผลิต ซึ่งในที่นี้ผมก็ให้ผลผลิตของโรงงานมีหน่วยเป็นตัน นะครับ ซึ่งการได้มา ของการผลผลิตเนี่ยครับ ต้องมีการใช้พลังงานในการผลิตนะครับ ในที่นี้โรงงานอย่างนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าในการผลิตนะครับ ทั้งหมด 12 เดือน ซึ่งถ้าเราไม่ได้นำข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาใช้ในการวิเคราะห์ เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเดือนไหนมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ หรือคุ้มค่าที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าเราข้อมูลมาพลอตกราฟเพื่อดูแนวโน้มอย่างนี้ ก็ไม่สามารถ วิเคราะห์ได้นะครับ ตัวอย่างของการวิเคราะห์ง่าย ๆ ว่าเดือนไหนที่มีการใช้ พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เราก็จับพลังงานนะครับเป็นตัวตั้งหารด้วย Product นะครับ ก็จะได้ว่า เดือนที่ 1 นะครับ อย่างเช่นนะครับ เอาพลังงานเป็นตัวตั้งนะครับ 405 หารด้วย 1025 นะครับ ก็จะได้ 0.40 ซึ่งความหมายของมันก็คือหมายความว่า ผลผลิต 1 ตัน ใช้พลังงานไฟฟ้าไป 0.40 กิโลวัตต์อาวหรือ 0.40 หน่วยนั่นเองนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยของ Product แต่ละตัน นะครับ ซึ่งถ้าเรานำมาพลอตเป็นกราฟนะครับ เราก็จะเห็นว่าเดือนที่3เนี่ยครับ เป็นเดือนที่มีการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ นี่คือตัวอย่างของการนำข้อมูล Data ทางพลังงานมาวิเคราะห์อย่างง่ายนะครับ แต่ยังมีความท้าทายมากมายในการวิเคราะห์หนึ่งเราสามารถคาดการณ์การใช้พลังงาน ในอนาคตได้หรือไม่ว่าถ้าเราจะผลิต ผลิตภัณฑ์ที่สัก 800 ตัน เราควรจะใช้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่ หรือผ้า 1,200 ตัน เราควรจะใช้พลังงานที่เท่าไหร่ นะครับ นี่คือความท้าทาย ก่อนจะไปถึงการตอบคำถามเหล่านั้นที่ผมตั้งตัวอย่างสมมุติขึ้นมานะครับ เราอยากจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์การถดถอยก่อนนะครับ หรือ Regresstion Analysis นะครับ ว่ามันคืออะไรกัน นะครับ Regresstion Analysis นะครับ เป็นวิธีทางสถิติตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้หาความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวแปรเชิงปริมาณตั้งแต่ 2 ตัวแปรขึ้นไปนะครับ ศาสตร์เหล่านี้ไม่ได้ใช้เฉพาะการจัดการพลังงาน ยังใช้ในหน่วยทางการแพทย์บ้าง วิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์บ้าง หรืออื่นๆได้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมก็ นำมาใช้กับ การจัดการพลังงานนะครับ โดยทั่วไปนะครับเขาจะให้ตัวมี 2 ตัวแปรคือตัวแปรอิสระนะครับ หรือที่เรียกว่า independent variable นะครับ กับตัวแปรตามนะครับ dependent variable นะครับ เขาจะให้ตัวแปรอิสระเป็นตัวแปร y นะครับ ไอตัวแปรอิสระเนี่ยครับขอโทษด้วยครับ ตัวแปรอิสระนะครับ มักจะเป็นตัวแปร x นะครับ และตัวแปรตามมักจะเป็นตัวแปร y นะครับผม มาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นข้อมูลดังกล่าวของข้อมูลโรงงานที่ผมพูดถึงนะครับ ในที่นี้ท่านคิดว่า ตัวแปรอิสระน่าจะเป็นตัวแปรอะไร และตัวแปรตามน่าจะเป็นตัวไหน นะครับ คำตอบครับ ตัวแปรอิสระนะครับ ต้องเป็นตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x ก็คือผลผลิตนี่เอง เพราะว่าออเดอร์ของแต่ละเดือนไม่เท่ากันนะครับ ออเดอร์เดือนนี้1,025เดือนนี้1,022 1,072หรือว่าความต้องการผลิต ไม่เท่ากันนะครับ ไม่ใช่ความต่างว่าไม่เท่ากัน แต่หมายว่า มันขึ้นอยู่กับมันอิสระครับ มันขึ้นอยู่กับความต้องการของการผลิต หรือว่าความต้องการที่เราจะผลิตที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตามมาคือตัวแปรตาม ถ้าเราผลิต 1,000 ถ้าเราผลิต 1,025 นะครับ การใช้ไฟฟ้า 405 ถ้าเราผลิต 72 การใช้ไฟฟ้าครั้งนี้ 412 นี่คือมันแปรผันตามนะครับ คือค่าการใช้พลังงานไฟฟ้า ดังนั้นในที่นี้คือ ปริมาณผลิตภัณฑ์นะครับ ในแกน x เนี่ยครับจะถูกแทนด้วย ผลผลิตนะครับ หรือ Product นะครับ แกน y นะครับ ตัวแปรตามนะครับ ก็คือการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งเราเอาข้อมูลเนี่ยมาครับมาพอดกราฟนะครับ แต่ละจุด อย่างเช่นการผลิตภัณฑ์ 1,125 ก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ มีการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 405 นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้เกิดขึ้น เรานำข้อมูลทุกข้อมูลนะครับ มาพอดลงกราฟ แล้วก็สร้างเส้นของ linear regression ที่เป็นเส้นของเส้นตรงนะครับ โปรแกรม Excel จะสร้างให้ เดี๋ยวตอนหลังผมจะสอนวิธีการสร้างนะครับ ก็เป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างการผลิตภัณฑ์กับการใช้พลังงานของบริษัทแห่งนี้ได้นะครับ มีแนวโน้มไปเป็นแบบสมการแบบนี้คือ y เท่ากับ 0.3340 x นะครับ บวกด้วย 59.4456 นะครับสมมุติถ้าผมต้องการผลิต 1,000 ตันนะครับ มันสามารถบ่งบอกได้ว่าคร่าวๆได้ว่าสามารถเอา 1,000 ไปแทนด้วยค่า x นะครับ ว่ามีการใช้พลังงานเท่าไหร่ หรือว่าถ้าเราดูจากกราฟคร่าวๆนะครับ ถ้าผลิต 1,000 ตัน ก็มีการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 385 อะไรประมาณนี้นะครับอ้าวอีกตัวนึงครับคืออะไร คือ r square นะครับ r square บ่งบอกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวสมการก่อน y เท่ากับ 0.3340 x บวก 59.445 y 56 นะครับ ถ้าเป็นแบบสมการมาดูด้านล่างคือเรา y เท่ากับ m คูณ x บวก c นะครับ ในที่นี้ x คือปริมาณบนแกน x ที่ว่านะครับ ก็คือผลผลิตนั่นเองนะครับ y คือพลังงานที่แปรผันตามนะครับ m คือความชันของกราฟนะครับ แล้วก็ค่าตัว c ตรงนี้คือค่า 59.4456 นะครับ คือจุดตัดแกน y ถ้านัยยะของจุดตัดแกน y หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราไม่ผลิตนะครับ คือ x เท่ากับ0นะครับ พอ x เท่ากับ0ยังไงแผ่นนี้ก็จะมีการใช้พลังงานประมาณ 59.44 หรือประมาณ 60 กิโลวัตต์อาวนะครับ นั่นคือการใช้พลังงานที่มันคงที่อยู่แล้ว ในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงอย่างเช่น ไฟโรงงาน ไฟออฟฟิศ ซึ่งไม่เกี่ยวกับผลการผลิต ถูกไหมครับ ยังไงถ้าเราไม่ผลิตออฟฟิศก็ต้องใช้เครื่องปริ้นคอมพิวเตอร์หรือแสงสว่างในโรงงานอย่างนี้ครับ เป็นค่าคงที่ที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเรียกมันว่า fixed energy นะครับ แล้วส่วนตัว M เนี่ยครับเป็น variable energy คือขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตนะครับในก้อนนี้นะครับนี่คือเป็นการตีความหมายเบื้องต้นของสมการความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลึกเนื้อหาตัวนี้เข้าไปอีก แต่ณตอนนี้นะครับ ผมจะอธิบายตัว r square r square เท่ากับ 0.9519 หมายถึงอะไรนะครับ R square เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัมประสิทธิ์ในการกำหนดนะครับ the coefficient of determination นะครับ หมายถึงว่ายังไง โดยประเมินว่าสมการถดถอยที่ได้นั้นสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวแปร 2 ตัวแปรได้ดีเพียงใด นะครับ ถ้ายิ่ง r square มีค่ามากนะครับ ก็ยิ่งมีความสัมพันธ์ ยิ่งมากขึ้นนะครับ อธิบายความสัมพันธ์ของสองตัวแปรนั้นดีมากกว่า r square ที่มีค่าน้อย ดูจากตัวอย่างนะครับ ครับ ก็มาทำความรู้จักความหมายของ r square จากตัวอย่างนะครับ นี่คือกรณีที่ 1 นะครับ y เท่ากับ 500x นะครับ มีค่า c เป็น 0 r square เท่ากับ 1 นะครับ สังเกตได้ว่าจุดทุกจุดเนี่ยครับจะอยู่บนเส้นของสมการ นะครับ นั่นหมายความว่า ตัวแปร x มีความสัมพันธ์กับตัวแปร y นะครับ แบบ อย่างแม่นยำมากนะครับ มีความน่าเชื่อถือได้สูงเป็น 100% เลยนะครับ หมายความว่าดูบรรทัดข้างล่างครับ r square เท่ากับ 1.00 ให้ความหมายว่าปริมาณ x มีผลต่อปริมาณ y 100% โดยไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ กรณีถัดไปนะครับ เป็นกรณีที่2นะครับ สังเกตจุดนะครับของข้อมูลนะครับ จะไม่ได้อยู่บนเส้น ของ ตัวสมการความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสมการของเรา y เท่ากับ 501.05x บวก 23.31 นะครับ r square 0.9797 นะครับ r square ค่อนข้างสูงนะครับ ความสัมพันธ์ ไม่ได้ 100% เหมือนเมื่อกี้นะครับ อาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ แต่ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ค่อนข้างสูง นะครับ กรณีที่ 3 นะครับ r square ลดลงมาครับจาก 0.97 เป็น 0.93 นะครับ จะสังเกตได้ว่า จุดเนี่ยครับ จะอยู่ห่างจากเส้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในที่นี้มีค่า c หมายความว่ามีค่าคงที่ นะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับพลังงานก็คือหมายความว่าเรามี fixed energy นั่นเองนะครับ นะครับอีกกรณีที่4อันนี้ มีค่าคงที่เกิดขึ้น นะครับ มีค่าคงที่เกิดขึ้นก็คือ y เท่ากับ 500x บวก 150,000 นะครับ แต่ที่ r square เท่ากับ 1 แน่นอนครับ จุดทุกจุดยังอยู่บนเส้น เรา มีความแม่นยำสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ สร้าง นะครับ ก่อนที่ เราจะไปสร้าง สมการการใช้พลังงานนะครับ เรามาเรียนรู้บทสรุปการวิเคราะห์ การถดถอยหรือ Regresstion Analysis ก่อนนะครับ ว่า มันจะบอกอะไรเราได้บ้าง และมันสามารถนำไปใช้อะไรนะครับ 1 นะครับ มันจะบอกถึงความสัมพันธ์นะครับของข้อมูลระหว่างการผลิตกับพลังงานนะครับ ซึ่งจะใช้ สมการดังกล่าวนะครับ เป็นตัวแทนลักษณะการใช้พลังงานของ โรงงานได้อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราจะผลิต 800 ตันนะครับ แล้วก็ 800 ไปใส่ในค่า x เราก็สามารถคาดเดาว่าพลังงานควรจะมีค่าเท่าไหร่ได้นะครับ นี่คือเราไปใช้ในการพยากรณ์นะครับ เมื่อเราพยากรณ์เราก็สามารถสร้างเส้นควบคุมได้นะครับ นี่คือบทสรุปเบื้องต้นของการวิเคราะห์ Regresstion Analysis นะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการสร้างสมการกันนะครับ โดยใช้ Excel นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับข้อมูล นะครับเป็น 30 สัปดาห์นะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าสัปดาห์ที่ 31 นะครับ จะใช้พลังงานเท่าไหร่นะ ถ้าเราผลิต 550 ตัน นะครับผม นะครับ นี่ใน Excel นะครับ ผมได้เตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลของสัปดาห์นะครับ แล้วก็ Product นะครับ แล้วก็การใช้พลังงานไฟฟ้า นะครับของบริษัทแห่งหนึ่ง นะครับนี่ 30 สัปดาห์ นะครับ วิธีการพลอตกราฟนะครับ แล้วก็ไปที่ insert นะครับ แล้วก็เลือกชนิดของกราฟเป็น scatter นะครับ เลือกชนิดของกราฟเป็น scatter จากนั้นนะครับเราจะ add ข้อมูลนะครับ ไปที่ select data นะครับ add นะครับ เราจะให้แกน y เป็น ค่าของ product นะครับ นะครับ แกน x เป็นค่าของ product นะครับ ขอโทษนะครับ แล้วก็แกน y เป็นค่าของ การใช้พลังงานนะครับ นะครับ แล้วก็ กด พอตกราฟขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะได้ลักษณะหน้าตาของกราฟเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการพลอตกราฟระหว่าง นะครับ ขอแก้ไขก็คือระหว่าง product นะครับ vs energy นะครับ นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวใส่ชื่อแกนหน่อยครับ แกน y เป็นการใช้พลังงานนะครับ แล้วก็แกน x เป็น product นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอ สร้างเป็นกราฟความสัมพันธ์ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้า ท่านผู้ใช้ก็ควรจะ นำไปใช้ก็ควรที่จะใส่ชื่อแกนนะครับ add trend line นะครับ เราเลือกเป็น linear นะครับ พอได้ linear มาปุ๊บ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีให้มันแตกต่างกันหน่อยนะครับ นะครับ เราเลือกให้โชว์ equation นะครับ display equation แล้วก็ r square นะครับ เราก็จะได้กราฟความสัมพันธ์ แล้วก็สมการความสัมพันธ์ของการใช้พลังงานของ โรงงานแห่งนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมบอกเอามาใช้ทำอะไรนะครับ เมื่อเรามาใช้สำหรับในการ predict การใช้พลังงาน เราจะ predict มันได้อย่างไร นะครับ เราจะ predict มันได้ยังไง ปึ๊บ ที่ผมบอกโจทย์คือ 850 นะครับ ควรใช้เท่าไหร่ นะครับ วิธีการนะครับ เราก็ ก๊อปนะครับ ตัวสมการตัวนี้เข้ามานะครับ นะครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วก็ให้ x นะครับ ถูกคูณด้วย 850 นะครับ นะครับ ถ้ามีการใช้พลังงาน 850 ในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีการผลิต Product 850 นะครับ เราก็ ใช้พลังงานอยู่ประมาณ 572,000 กว่ากิโลวัตต์อาวนะครับ ถ้าผลิต 1,000 นะครับ เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ อันนี้ในช่องนี้มันเป็น actual นะครับ ผมผิด ผมขอเลื่อนไปอยู่ในช่อง predict นะครับ ผิดนะครับ นะครับปึ๊บ นะครับผิดเลขมือปึ๊บใช้พลังงานเท่านี้นะครับ นี่ นะครับ ซึ่งนี่คือพลังงานที่เราพิจิตนะครับ แต่ถ้าเรา จะใช้ให้มันควบคุมว่าก็เอามาใช้ในการบวกลบ 5% เอาพลังงานเหล่านี้มาใช้ในการ ทำเป็นเส้นค่าควบคุมได้นะครับ ตัวอย่างนี่ครับตัวอย่าง ค่าควบคุม Control Line นะครับ เรามีสมการจากเมื่อกี้มานะครับ แล้วก็ Predict Energy นะครับ แล้วก็สร้างเป็น Control Line UCL แล้วก็ LCL นะครับ นี่พลังงานที่ Predict นะครับ นี่เอาพลังงานที่ Predict มานะครับ เป็นเส้นควบคุมด้านบนนะครับ แล้วก็เส้นควบคุมด้านล่างนะครับ และอีกช่องหนึ่งก็เป็นพลังงานที่บันทึกค่าที่ใช้จริงนะครับ นี่แล้วก็ใช้ Control แต่ละเดือนแต่ละวันนะครับ แล้วก็สามารถ Predict การใช้พลังงานได้นะครับ กำหนดเป็นการ Energy Monitoring ในทุกๆวันว่าถ้าเราผลิตอยู่ที่ product เท่านี้ควรใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ เราสามารถก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไป ใช้ในการ control การใช้พลังงานของการผลิตในแต่ละวันได้นะครับ นี่คือ เบื้องต้น การนำ Regression ไปใช้งานเบื้องต้นนะครับ คือการสร้าง Control Line ในการควบคุมการใช้พลังงาน นะครับ นะครับนี่ครับ900ครับ predict ออกมาได้เลยว่าใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถูกควบคุมการใช้พลังงานอยู่ใน range นี้ ถ้ามีการใช้พลังงานที่ มากกว่าค่าควบคุมของ UCL นะครับ ก็แสดงว่ามีการใช้พลังงานผิดปกติ ในกระบวนการผลิตแล้วนะครับ แล้วก็ มา record กับค่าพลังงานที่ใช้จริงว่าเป็นยังไงนะครับ เปรียบเทียบกัน ครับผม นะครับ ครับนี่ครับ คำถามของประโยชน์ของการใช้ Regresstion Analysis มาประยุกต์กับการใช้ การสร้างค่าควบคุม การใช้พลังงาน ของรายสัปดาห์หรือว่ารายวัน นะครับ แล้วแต่ข้อมูลนะครับ เมื่อกี้หลาย ๆ ครั้งที่ผมพูดผิดว่าสัปดาห์ที่ 31 มันใช้เท่าไหร่นี่ก็เป็นสัปดาห์นะครับ แต่เราทำเป็นรายวันได้ ถ้าเราอยากให้ action ได้ทันท่วงทีนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอ จบคลิปแรกนะครับ เป็นการนำ Regression มาประยุกต์การใช้งานกับการจัดการพลังงานนะครับ ข้อมูลที่ผมสอนครั้งนี้เป็นข้อมูลของตัวแปรเดียวนะครับ มีการใช้ Energy อย่างเดียว มี Product 1 ผลิตภัณฑ์นะครับ Energy ชนิดเดียวนะครับ เรายังมีการใช้ข้อมูลแบบ 2 ตัวแปร เดี๋ยววิธีการสร้าง ความสัมพันธ์ Regression แบบหลายตัวแปรใน Excel เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าแน่นอนครับความเป็นจริงโรงงานมีการใช้พลังงานมากกว่านี้ แล้วก็มีความซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ ซึ่งหวังว่าทุกๆท่านพอเห็นภาพว่าการนำ Regression มาใช้งาน ในการสร้างค่าควบคุมการใช้พลังงานเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ ขอขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดสามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับผม